ที่แล้วมินดี้
ในตอนที่แล้วมินดี้ ก็ได้ <laughs> เตียงมาเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่มินดี้ไม่ได้นอนมาหลายคืน
ลองแฟนช่างเฮ้ยไปเก็บเร็ว เราจะสามารถคลัชกับเตียงได้นะตกจากที่สูง
รู้ แต่เราไม่ต้องการ คำนั้นนะ อุ้ยแม่วัวแม่วัวโดนฆ่า นี่ลูก
กระโดดแล้วก็กดที่
ลูกวัวจะอยู่กับใครอะ โม โอเคทุกคน ไปกัน เจอวัวอีกแล้ว
เอาเลย
เฮ้ย ดูนี่นะ
เดี๋ยว ข้างล่างเธอไม่ต้องไปเข้าวัวดิ เข้าวัวดิ
OMG ว้าว
เราเจอไอรอนเรา
เจอไอรอน ครั้งแรกจริงดิ
ไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
ไม่ใช่เราเคยเจอ
จริงเหรอ
เราเคยเจอแล้วไงจำไม่ได้
จำได้ กองกอง อยากรู้ทำไมมันมีน้ำพวกนี้มันไปไหนวะ
เราไปฆ่าวัวดิเอา ไปเอาครับชุดก่อนดิ
ครับชุดเกราะกันทุกคนเรามีเยอะมาก ตอนเห็น pickaxe เก่าๆแบบนี้มันรู้สึก เสียดายอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยเรามีทุก อย่างเลยนะคุณ
ใช่
ครับอะไรดีอ่ะนะคุณครับอะไรดี
เคยเจอ
ครับอะไรดี
อ๋อ ชุดก่อนดิชุดก่อนนะ เมื่อกี้เราเจอกระดูกเราโดน jump scare
ฮะดู jump scare ฮะ โอเคไปกันทุกคน ก็อยากรู้มากเลยถ้าเกิดฉันฆ่า
ไม่ค่ะก็จะได้เปลือกแต่เธอไม่มีหมา
ไม่ได้เลยเลย ได้อะไรวะ
มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้
ทุกคนเราคิดว่าแบบ มันป่ามากอะ
ตัวอย่าพูดอย่างนั้นนะเขาจะดู
ไม่หมายถึงเมืองอะเมืองเนี่ย มันไม่ใช่เมืองอะ เฮ้ยทุกคนแบบ
เฮ้ยเจอ iron อีกแล้วมันดิดู
อะ
ข้างหลังเธออะข้างหลังเธอ
ทำไม เจอ
มีตัวอะไรเออหนีไปเถอะ ต้องเป็นนักผจญภัยเข้าถ้ำดู
อุ้ยเปลือก
เจอหลาย stack เลยเออก็นั่นแหละของไออาร์มาดิโลที่เจอ Minecraft ก็เป็นเกมสยองได้ถ้าเกิดตกใจอะ
เออ ก็ไม่ค่อยนะ
รู้แต่แบบตกใจ จะร้อง
ไปเกาะนั้นกันทุกคน ว้าย
โดนยิง เธอโดน puffer fish อะ ดูชุดเกราะดิเธอไป เธอสามารถทาสีชุดเกราะได้
ไปกันทุกคน โอเคทุกคนเรามาถึงตรงนี้แล้ว เรามาถึงตรงนี้แล้วนะทุกคน เรามีไม้คนน้อยอะ แต่เราดูไอ้หินนะเราคงดูหินดู ขอดูหินเธอหน่อย
ไม่ต้อง อย่างน้อยแล้วก็รวย iron อะ โอ้
อย่างน้อยฉันก็เคยได้แล้วเออ
แล้วเคยได้แล้ว
เงียบ
iron หาง่ายมีอยู่ครั้งเราเจอ iron 2 stack 3 stack อะ ระดับ200 iron เราไม่ได้โกหกไม่ได้ขี้โม้พูดความจริง ไอ้ตังนะมัน
เกาะที่นี่รู้สึก
เธอต้องห้ามโจมตีเร็วๆมันถึงจะทำ
ก็มันเดินอะ
เออแบบนั้นนั่นแหละแล้วมันก็จะไม่ เออ
โอเคข้ามหมูกันทุกคน เรามีหลายอย่างที่ต้องทำ
รีบออกจาก ป่าเบิร์ชแล้วเข้ามาจะมีแบดลัก
ฮะ
ไม่แกะแกะ
เนี่ยเหรอ <laughs> น่าเกลียดอะ มันเหมือนม้าลายอะทำไมมันเหมือนม้าลายอะ
หน้าเหมือนเธอไงโอ
น่าก้ลัว ป่าเบิร์ชเหรอ
เออ
เจ้าของเกมสร้างมาเพื่ออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ละ
ก็ ไม้ไง
โอ้แต่มัน
แต่มันน่าเกลียดเหรอ
เป็นซีบรา
ฮะอะไรนะ
ซีบราไม่รู้จักซีบรา
นี่ป่าเนี้ย ป่าบิชทรี เฮ้ยดูดิทุกคน เฮ้ย เฮ้ย
แย่อยู่
เข้ากันไปกันทุกคนไป
จะได้มูชเจอมูชอ๋ออันนั้นไม่ใช่ป่ามูช มันธรรมดา
แล้วป่าอะไรแล้วทำไมมันมีอ่ะ
เชือกกระดูก
เราหิวมากเลยอ่ะ จะมืดแล้วอ่ะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่มืดนะ เออจะมืดแล้วว่ะ
ตอน
ฟรี ขอฟรีขอฟรี ดีจังเลยเมียเนี้ย
เราจะลัพพัส pretty decent
สว่างตาสักที เรารู้สึกว่าเราหาไอรอนไม่ได้จริงๆ จริงๆ
ชื่อไอรอนเหรอ
ทุกคน
เราตายว่ะ
อันนี้ช่วยอะไรเหรอคุณ
นะ ไม่ช่วย
มันก็แค่ตกแต่งเหรอ อุ้ยได้มาชูมอ่ะ
Shorts
เอาไปทำอะไรได้อ่ะ ฉันได้มาชูมอะ
มา
ได้มาชู
เอาไปทำ mushroom stew ได้ แต่เธอต้องคราฟจาน ฆ่าวัวเร็วฆ่าวัวเร็ว
ครับจานยังไง
ฆ่าวัวเลย
ครับจานยังไง
ก็นั่นน่ะวิธี เดี๋ยวค่อยดูต่อวันนี้ เธอไม่ครับ ดูนี่นะ P0 ฮะ ครับนี่แล้วก็ฆ่า วัวแล้วก็ดูนี่นะ ไม่ต้องกดแรงหลายล้านนะ ไม่แต่ว่า แบบนั้นนะเออ แค่นั้นปะ
ก็ได้ ไม่ยำมามังกี้
มาดิ
โอเคทุกคนมา
เราจะมา